โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง แม่เฒ่าหมอดูตาบอด บาบา วานก้า เจ้าของฉายานอสตราดามุสแห่งบอลข่าน พยากรณ์โลกในปี 2022 เจอสารพัดวิกฤต แถมคำทำนาย ประหลาด เรื่องเอเลี่ยน ไวรัสใหม่ ภัยพิบัติ อีกไม่กี่วัน ปี 2564 ก็จะผ่านพ้นไปแล้ว เช่นเดียวกับทุกปีก็จะมีคำทำนายของหมอดูชื่อดัง ทยอยกันออกมาเรื่อยๆ คาดเดาว่าปี 2022 ที่กำลังจะมาถึง จะเป็นเช่นไร หนึ่งในนักพยากรณ์ที่หลายคนก็ให้ความสนใจ คือบาบา วานก้า หมอดูตาบอด ชาวบัลแกเรีย ผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง จากคำทำนายอนาคตหลายเรื่องที่กลายเป็นความจริงในเวลาต่อมา อย่างวิกฤตวินาศกรรม 11 กันยายน การผงาดของ IS และ Brexit จนได้รับฉายาว่านอสตราดามุสแห่งบอลข่าน ก่อนที่เราจะไปฟังคำทำนายในปี 2022 หรือปีพุทธศักราช 2565 เรามาย้อนดูคำทำนายในปี 2564 กันก่อน ว่าคำทำนายของแม่หมอดูตาบอดจะแม่นยำขนาดไหน เว็บไซต์ข่าวไมเรอร์เปิดเผยคำทำนายของคุณยายบาบา วานก้าในปี 2021 ตรงกับปีพุทธศักราช 2564 ไว้ว่า โลกจะเกิดพิบัติภัยครั้งใหญ่ วงการแพทย์สามารถคิดค้นวิธีรักษาโรคมะเร็ง ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินจะถูกลอบสังหารโดยคนในชาติเดียวกัน ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะล้มป่วยจากโรคประหลาดที่ทำให้หูหนวกและส่งผลกระทบต่อสมองของเขา เศรษฐกิจยุโรปจะตกต่ำ กลุ่มติดอาวุธจะโจมตียุโรปด้วยอาวุธชีวภาพ รถไฟจะบินได้ จะมีการหยุดผลิตน้ำมัน มังกรจะยึดครองโลก สามยักษ์จะรวมตัวกัน ประชาชนจะใช้เงินสีแดง จากคำทำนายในปี 2564 ทำให้หลายๆคนย้อนมาดูคำทำนายว่าเป็นจริงหรือไม่ที่กล่าวว่าประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จะล้มป่วยจากโรคประหลาดที่ทำให้หูหนวกและส่งผลกระทบต่อสมองของเขา นั่นอาจจะเป็นการติดเชื้อไวรัสโคโรนาก็เป็นได้ เนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ เป็นหนึ่งในผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 อีกทั้งคำทำนายที่ว่ายักษ์3ตัวรวมกันและมังกรที่แข็งแกร่งจะยึดมนุษยชาติ ตีความกันว่าหมายถึงประเทศจีนที่กลายเป็นมหาอำนาจที่แผ่ไปทั่วโลก และคุณยายบาบา วานก้าทำนายอีกว่าใช้เงินสีแดงอาจหมายถึงเงินหยวนสีแดงก็เป็นได้ ซึ่งคำทำนายหลายๆคำทำนายก็เกิดขึ้นจริง ต่อไปเรามาดูคำทำนายสำหรับปี 2022 หรือปีพุทธศักราช 2565 แม่เฒ่าหมอดูในตำนานได้ทำนายไว้ 6 เรื่องใหญ่ ดังนี้ 1. โลกจะประสบกับภัยพิบัติธรรมชาติรุนแรงเพิ่มขึ้น ทั้งสึนามิ แผ่นดินไหว พายุเฮอริเคน และไฟป่า ออสเตรเลียและหลายประเทศในเอเชียจะเผชิญอุทกภัยรุนแรง 2. ทีมนักวิจัยจะค้นพบไวรัสมรณะในไซบีเรีย อันเป็นผลจากภาวะโลกร้อนทำให้น้ำแข็งหลอมละลาย 3. หลายเมืองใหญ่ของโลกจะเผชิญวิกฤตน้ำดื่มจากปัญหามลพิษในแม่น้ำ ประชากรเพิ่ม 4. อินเดียจะเผชิญอากาศร้อนจัดเกิน 50 องศา จนนำไปสู่ตั๊กแตนระบาด ทำลายพืชผลการเกษตร ก่อภาวะอดอยาก 5. ความจริงเสมือน หรือ Virtual Reality เข้ามาแทนที่โลกจริง มนุษย์จะใช้เวลาอยู่กับหน้าจออย่างไม่เคยมีมาก่อน และ 6. คำทำนายนี้ประหลาดสุดๆ คือเอเลี่ยนจะส่งดาวเคราะห์น้อยมายังโลก บางสื่อก็ใช้คำว่าเอเลี่ยนจะโจมตีเหมือนในหนังไซไฟ และนี่ก็คือคำทำนายในปี 2022 บาบา วานก้า เธอมีชื่อจริงว่า วังแกลียา ปันแดวา กุสแตลอวา เกิดในปีค.ศ. 1911 ว่ากันว่า เธอประสบเหตุพายุหมุนประหลาดที่ต่อมาทำให้ตาบอด และพระเจ้าประทานพรสวรรค์อย่างรู้อนาคตให้แก่เธอ ก่อนสิ้นลมในวัย 85 ปี เมื่อปี 1996 เธอได้ทิ้งคำทำนายไปจนถึงปี 5079 หรือพุทธศักราช 5622 ปีที่แม่หมอเชื่อว่าโลกจะถึงกาลอวสาน สำหรับคำพยากรณ์ของหมอดูตาบอด โด่งดังที่สุดก็คือคำทำนายว่าสหรัฐอเมริกาจะเจอนกเหล็ก2ตัวโจมตีในปี 2011 ที่ต่อมาก็คือเหตุวินาศกรรมถล่มสหรัฐ 11 กันยายน เหตุการณ์ใหญ่ๆที่มีผู้เชื่อว่าตรงกับคำทำนายของเธอ รวมถึงการล่มสลายของอดีตสหภาพโซเวียต การจากไปของไดอาน่า เจ้าหญิงแห่งเวล วินาศภัย โรงไฟฟ้าเซอร์โนบิล สึนามิถล่มในปี 2547 ส่วนในปี 2021 ที่กำลังจะผ่านไป แม้ไม่ได้ทำนายชัดเจนถึงโรคระบาด แต่หมอดูชื่อดังพยากรณ์ว่าเราจะประสบปัญหาทำลายล้างที่จะเปลี่ยนโชคชะตาและพรหมลิขิตของมนุษยชาติ ทั้งยังทายทักว่า มังกรที่ตีความกันว่าหมายถึงจีน จะครองโลก และมนุษย์จะค้นพบวิธีรักษามะเร็ง คำทำนายของแม่เฒ่าหมอดูตาทิพย์ผู้ล่วงลับก็ไม่ได้เป็นจริงเสมอไป เช่นว่า โอบามาเป็นประธานาธิบดีคนสุดท้ายในปี 2016 และสงครามโลกครั้งที่ 3 ปะทุในปี 2553 ดังนั้นคำทำนายต่างๆให้ถือเป็นสีสันในช่วงใกล้สิ้นปีนี้ก็เป็นพอ